สวัสดีค่ะ ท็อปสวัสดีคุณผู้ชม
ฮะสวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Traveling with Science
เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเรา
เอ๊ะทำไมถึงทำเสียงอย่างนี้เนี่ย เป็นอะไร
โหพี่แพมเช้าว่า
เช้าอะไรใครนัดพี่บอกว่าจะพาพี่ไปดูพลอยของดีของจังหวัดแพร่ลืมกันแล้วเหรอ
ใครเราก็ท็อปไง
ก็ใช่ไง
อ๋อเออท็อปเองนี่ว่าเออพี่แพม ลืมเลยโอเค วันนี้เขาจะพาพี่แพมไปดูพลอยใช่ไหมฮะ
อืม
อืม
ที่ไหน
เนี่ยบอกเลยว่าถ้ามาแพร่ที่นี่เลย พลอยเด็ดพลอยดัง ม่อนหินล้านปี
เอ๊ะชื่อคุ้นๆ อ๋อ นึกออกแล้ว พี่เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับม่อนหินล้านปี เพราะว่าในปีพศ 2557 ที่ผ่านมานะคะ เขาบอกว่ามีฝนตกหนักดินถล่มแล้วก็ทำให้ที่นี่เนี่ย พลอยเนี่ยโผล่ขึ้นมาทุกตารางนิ้วเลย
โอ้ย
อันนี้ นักวิจัยที่เกี่ยวกับอัญมณีเนี่ยเขาออกมาบอก
โอ้ย
อุ๊ยตื่นเต้นแล้วว่า
นี่ขนาดท็อปเป็นคนพาไปยังไม่รู้เรื่องอะไรขนาดนี้เลยทำไมรู้เยอะอะ
ก็เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับอะไรที่มันสวยงามและมีค่าเนี่ยถนัดมากเลย
โอ้ไปไปไปงั้นเราไปดีกว่า
ไป ไปกันเนาะไปเลยค่ะ
ไปนอนต่อไง
ไม่ใช่ไปดูพลอยมานี่ โอ๊ย
โอ้ย
ไปเร็วช้าแล้ว
พี่แพมรู้หรือไม่ที่เราอยู่นี่คือม่อนหินล้านปี
เอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ต้องว่าวังขนาดนั้นก็ได้
โอ้พี่แพมจะอธิบายฟังว่าที่เนี่ยฮะเป็นแหล่งพลอยแบบ
ฉันดีเหรอ
สายแร่นี่1 ใน 3ของเลยจ้าของประเทศเลย
อือหือ
ใช่แล้วก็พลอยที่พบที่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพลอย blue sapphire สีน้ำเงิน
โอ้โห
สีเขาจะเหมือนสีมะฮ่อมอย่างเงี้ย
อุ้ยดีเนาะตรงกับสีแบบของดีประจำเมืองแพร่เลย
ใช่ ครับแล้วก็ขนาดของเขานี่จะมีทั้งเล็กกลางใหญ่ถึงใหญ่มากเลย ที่สำคัญไม่มีที่ใดในประเทศที่นี่ที่เดียว
อืม โอ้โหที่นี่ Amazing มากๆอ่า
ฝุดๆไปเบย เออแต่เขาก็สงสัยนะทำไมประเทศไทยถึงมีแหล่งแร่แหล่งพลอยเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อที่เป็นแบบนี้นะตอบได้ค่ะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยทั่วทุกภูมิภาคเลยจะมีภูเขาไฟ
โอ้ย
เวลาที่เขาระเบิดเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ระเบิดรุนแรงมากแต่ว่าในการระเบิดทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะเอาแมกมาเนี่ยขึ้นมาซึ่งในแมกมาเนี่ยก็จะมีพวกแร่ธาตุที่ทุกวันนี้กลายเป็นอัญมณีที่หายากอย่างเช่นพลอย
โอ้ยอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วก็
ลองไปอยู่ในแมกมาไหมเผื่อจะไปหาเพชรหาพลอย
พี่ว่าตอนนั้นคงละลายนะคะ แล้วก็หินที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยก็เป็นหินที่มาจากภูเขาไฟมาจากลาวา เป็นหินบะซอนนะคะ
อุ้ย
มีรูปร่างลักษณะสวยงาม
ออกเสียงชัดๆสิ
มีบะซอน
อ๋อบะซอนอ๋อ
พูดถึงพลอยกันไปแล้วนะคะ แพมก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ ได้รู้จักกับพลอยมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะก็เลยมีเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์นะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันด้วย ไปดูนะคะว่าพลอยเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ
เชอร์มานไงพลอยอ่ะ
นั่นดารา
อืม
พลอยเป็นอัญมณีที่จัดอยู่ในรัตนชาติ ซึ่งรัตนชาติก็คือกลุ่มประเภทของแร่ประเภทหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นแร่หรือหินบางชนิดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีองค์ประกอบทางเคมีและโครงสร้างทางผลึกที่ตายตัว และยังรวมไปถึงอินทรีย์วัตถุธรรมชาติที่สามารถนำมาเจียระไน ตกแต่งหรือแกะสลักเพื่อใช้ไปเป็นเครื่องประดับ มีความงาม ทนทานและหายาก โดยปกติรัตนชาติจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือเพชรและพลอยค่ะ นอกจากพลอยจะมีแหล่งกำเนิดมาจากสารธรรมชาติแล้ว ก็ยังมีพลอยสังเคราะห์ หรือที่เรียกกันว่าพลอยอัด ซึ่งเป็นแร่ที่ถูกสังเคราะห์ขึ้นมา โดยมีส่วนประกอบทางเคมี กายภาพและแสง เหมือนแร่ธรรมชาติทุกประการ ยกเว้นวิธีและเวลาในการกำเนิด ยกตัวอย่างเช่น คอรันดัมสังเคราะห์ และมรกตสังเคราะห์ เมื่อพูดถึงจุดเด่นของพลอยแล้ว อย่างแรกที่ทุกคนนึกถึงก็คงเป็นเรื่องสีสันที่สวยงามใช่ไหมคะ พลอยนับเป็นอัญมณีที่มีสีสันหลากหลายค่ะ ซึ่งสีสันเหล่านี้เกิดจากผลึกที่มีมลทินอยู่ภายใน ทำให้มีสีต่างกันไป อย่างเช่น แร่คอรันดัมบริสุทธิ์ เป็นสารพวกอลูมิเนียมออกไซด์จะให้สีขาว แต่ถ้ามีมลทินจำพวกโครเมียมผสมจะทำให้มีสีแดง เช่น ทับทิม ส่วนเหล็กและไทเทเนียมจะทำให้มีสีน้ำเงิน และเนื่องจากพลอยมีความแข็งจึงสามารถเจียระไนให้เกิดมุมต่างๆ เมื่อเกิดการกระจายแสงเราจะเห็นได้ถึงความแวววาว ส่วนในเรื่องคุณสมบัติทางกายภาพของพลอยว่าเป็นพลอยที่ดีหรือไม่นั้น สามารถดูได้จากความแข็ง รอยแตก ความเหนียว ค่าดัชนีหักเห ค่าความถ่วงจำเพาะ ความวาว และประกายค่ะ ในด้านความแข็ง พลอยที่ดีจะต้องทนทานต่อการขูดขีดที่เป็นรอย หากต้องนำมาทำเป็นเครื่องประดับ จะต้องมีค่าความแข็งแรงเท่ากับ 7 ขึ้นไป เนื่องจากฝุ่นละอองในอากาศ มีแร่ควอตซ์ปะปนอยู่ ถ้าพลอยมีค่าความแข็งต่ำกว่า 7 ก็อาจจะเกิดรอยขูดขีดได้จากฝุ่นละอองในชีวิตประจำวันค่ะ รอยแตก พลอยแต่ละชนิดจะมีรอยแตกอยู่ตามผิว ซึ่งแบ่งได้เป็น4ลักษณะ คือรอยแตกแบบโค้งเว้า หรือก้นหอย มักพบในพลอยทั่วไปและในแก้ว รอยแตกแบบเสี้ยนไม้ เป็นเส้นใยคล้ายรอยแยกของไม้ เช่นหยก รอยแตกแบบสม่ำเสมอ ที่มีลักษณะค่อนข้างเรียบ เช่นเฮมาไทม์ และรอยแตกแบบขรุขระ มีลักษณะคล้ายรอยแตกของหิน เช่นลาพิส ลาซูลี ความเหนียว พลอยจะต้องทนทานต่อการแตก กระเทาะ หรือหักออก พลอยที่เหนียวมากที่สุดก็คือหยกไต้หวัน เราจึงมักเห็นหยกแกะสลักอยู่เสมอค่ะ ค่าดัชนีหักเห คืออัตราส่วนระหว่างความเร็วของแสงในอากาศ ต่อความเร็วของแสงในพลอย ซึ่งมีประโยชน์ในการช่วยทดสอบพลอยค่ะ ค่าความถ่วงจำเพาะ คืออัตราส่วนระหว่างน้ำหนักของสสาร ต่อน้ำหนักของน้ำในปริมาตรที่เท่ากันที่ 4 องศา พลอยแต่ละชนิดจะมีค่าความถ่วงจำเพาะที่ตายตัว มีประโยชน์ในการช่วยทดสอบพลอยเช่นกันค่ะ ความวาว คือจำนวนและคุณภาพของแสงที่สะท้อนจากผิวพลอย ความยาวจะเกิดขึ้นอยู่กับการขัดมันที่ผิวของพลอย ความวาวของพลอยมีอยู่ด้วยกัน 8 ลักษณะคือ 1. วาวแบบโลหะ คือมีความวาวสูงมากเหมือนผิวของโลหะ เช่นเฮมาไทต์ มาคาไซต์ 2. วาวแบบเพชร เป็นลักษณะของความวาวเฉพาะตัวของเพชร 3. วาวแบบแก้ว เป็นลักษณะความวาวของพลอยส่วนใหญ่ เช่นทับทิมและมรกตค่ะ 4. วาวแบบขี้ผึ้ง มีลักษณะความวาวเหมือนเทียนไข เช่นเทอร์คอยซ์ 5. วาวแบบน้ำมัน มีลักษณะความวาวเหมือนกับทาน้ำมันไว้ที่ผิวพลอย เช่นหยกที่ได้รับการชักเงาอย่างดี 6. วาวแบบไข่มุก มีลักษณะเหมือนรุ้ง ปรากฏให้เห็นเหมือนบนเปลือกหอยไข่มุก วาวแบบใยไหม ได้แก่พลอยที่มีปรากฏการณ์ตาแมว หรือสาแหรก 8. วาวแบบยาง ดูเหมือนขุ่นและหนืดเหมือนยาง เช่นอำพัน ประกาย คือจำนวนและคุณภาพของแสง ซึ่งสะท้อนจากพลอยเข้าสู่ตา ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดประกาย หรือไฟที่สวยงาม มาจากการเจียระไนที่ได้สัดส่วน การผ่านแสงของพลอยและค่าดัชนีหักเหค่ะ
Baby, long as sky are blue. You act so innocent now, but you lied so soon.